ยังไม่ครบอ่ะ กูต้องจำใจออกไปหา เพื่อนไม่สังเกตกันหรือไง มันก็คงอยู่แถวๆนี้แหละ นี่คือพวกนายไม่เห็นกันจริงเหรอ อุ้ยกับต้นไม้กับระเบิดไม่ใช่ จะกลับตืดอะไรก็ช่าง โดนครั้งเดียวตาย นี่ไงนี่ไง หยิบสิ หยิบเออ โอ้โหมีตรงนี้มีชามากับมงกับดัก ห้ามโดน damage แม้แก่กี่ครั้งขอเข้ากองไฟไม่อยากตาย กูไม่อยากตาย อันต่อไปเป็นระเบิดใช่ไหมจะไม่ผิด เราไม่ต้องไปไกลถึงซอกหินเว้ย เราหลบตรงนี้เราก็รอดรอดร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน มาเพื่อนเชื่อใจเราหน่อย อะ มาเพื่อนหลบตรงนี้ รอดยังไงก็รอดถ้าเกมไม่อัปเดตอะยังไงก็รอด นายแค่ไม่สังเกตตรงเนี้ย เจ้าของแมปก็เช่นกันนะครับ ไม่มีใครพิมพ์มาเลย ทำไมเป็นระเบิดจริงปะเนี่ย ทำไมมันนาน มาเพื่อนกูไม่อยากตายกูไม่อยากออกไปนั่นไงเป็นระเบิดจริงๆด้วยระเบิดสีดิ นี่คือเพื่อนไม่เคยเล่นสักคนเลยใช่ไหม ไปเตรียมวิ่งหนี มันไม่ต้องหนีเว้ยทุกคน ถ้ามันลงน้ำได้น่าจะตายอ่ะ ไปเพื่อนไปช่วยไป ชิวๆครับชิวๆครับ ชิวๆไป หมดแล้วใช่ไหม ต่อไปกูจะหยิบปืนมายิงแดเนียลเองกูไม่ยิงล้อเล่น ต่อไปยิงแดเนียลหรือเปล่า ต่อไปได้ปืนหรือเปล่า อย่ามาแย่งปืนนะขอร้อง เดี๋ยวพวกนายพวกที่เล่นไม่เป็นอย่างพวกนายเราไม่รู้ว่าพวกนายเล่นเป็นหรือเปล่านะ เห็นวิ่งหลบระเบิดใช่ไหม มันไม่รู้จักที่รับแสดงว่าไม่เคยเล่น พ่อปืนลำแสง ไปไกลตีนอยู่นี่มันยืนตรงกู เราเคืองอ่ะเพื่อนเราเคืองนายได้ปืนแล้วนายจะยิงแดเนียลเดี๋ยวมันจะจุดจบเลยไม่เป็นท่า ไปไปไปออกไป ก็ เพื่อนอย่ามาตรงนี้ มันมีปืนจีมันไม่มีปืน จี ยู เอ็น อยู่ตรงนี้หรอกเพื่อน จะอยู่มันจะไปอยู่บนหัวพ่อมึงอะ แดเนียล มันจะมีปืน จี ยู เอ็น เพื่อน เนี่ยเนี่ยอยู่ตรงตีนกูเนี่ยอย่ามาเอาดิ มึงจะยิงแดเนียลกันหรือไงเนี่ย ขอเพื่อนเราขอโอ้มีคนบอกว่า จี ยู เอ็น แล้วกูไม่ได้ มีผู้หญิงนั้นน่าจะได้นะ เดานะอันนี้ไม่รู้นะ ใครได้อ่ะ ขอ ใครได้ กูว่าแล้วไปยืนอยู่ไกลๆมึงได้ไงวะ ดูดิดูดิ ไม่เพื่อน no no แดเนียลตาย นั่นไง อีนาง ไปถึงเวลาเราแดเนียล ไม่ ไหนไม่ทำตัวให้พวกมันสงสัยมึงน่าอยู่กับพวกมัน ไปรอหน้าหลุมเลย แดเนียลตายยังไงก็โดนฝนอยู่แล้วอ่ะ กูก็จะตายไปด้วย รอหน้าหลุมไม่มีประโยชน์หรอก ยิงแดเนียลทำไมวะเราจะได้ไปตากฝนอยู่ในกระท่อมหน้าโง่ ตากฝนเราคงจะตาย กูอยากรอดพวกมึงเข้าใจไหมมีแต่ไอ้พวกเล่นไม่เป็นกูว่าแล้วไง พวกนาย อีนางผู้หญิงนี่เล่นไม่เป็น กูตายแน่ๆไอ้พวกเล่นน้อยๆเนี่ย อีนางผู้หญิงมันรอดได้ไง ไม่น่าไปปากลัวเล่นเลย วุ้ย พวกนายรอดได้แต่กูไม่รอดอะกูว่าน้องหมา เพื่อนของฟรีเต็มตัวเหมือนเราเลยใช่ไหม เนี่ยเราตัวผสมผสานเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อบ้านพังให้เรารีบออก เมื่อประยุทธ์ออกให้เราชัยโย เข้าบ้านสิครับรออะไร แล้วเพื่อน สองคนนี้ไม่รอดหรอก แต่มีเพื่อนคนหนึ่งที่ลุ้นว่าจะรอดหรือเปล่าไอ้สีสีส้มเนี่ยนะ แต่ยังผู้หญิงไงก็รอดอ่ะ แต่ถ้ามันตายก็ดีไปสมหน้าไป จะยี่สิบนาทีอยู่แล้วเนี่ย เกมยังไม่จบเลย ฝนมาแล้ว กูเตรียมวิ่ง จะปิดประตูทำไมอ่ะ ฝนมาเตรียมวิ่ง สามสองหนึ่ง จูดเอายัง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  เตรียมบ้านจะพังแล้วเร็ว ใกล้จะพังแล้วใกล้จะพังแล้ว ยิงแดเนียลมันจะจุดจบไม่ดีนะผู้ชม ไปแล้ว กูออกก่อนโอ้โหมีคนตาย ฝนมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ ตรงไหนอ่ะจำไม่ได้ตรงนี้ กูจะหลอดไหมเนี่ย ตอนที่กูคนเดียวครับมีใครมามีคนมายังผู้หญิง ไม่มึงรอดได้ไงกูไม่อยากให้มึงรอด กูจะปล่อยให้มึงหลงทางเขาวงกตแต่ไม่รู้จะรอดตรงงูหรือเปล่า Oh no! We fight! พูดอะไรของมัน อีนางดำเนี่ย อะ What the fuck กูต้องไปคนเดียว เอาไอ้เหี้ยจำทางไม่ได้ ทางสับเปลี่ยนทางนี้ทางนี้จำได้แล้ว โอเค กูตายนี่แหละตรงนี้แหละกูจะตาย เอาไงดี ยิงปล่อยกูไม่เก่ง กูจะตายตรงนี้ผู้ชม มันปล่อยให้ไปยังเนี่ย วิ่ง รอดเว้ย กูโชย เอาไง ปลากลัวผมยิ่งไม่เซียน ต้องทำให้ได้ ไม่งั้นกูจะปิดคลิปอย่างน่าหนัก มาแล้ว มาแล้ว ไม่แดเนียลไม่อยู่ แดเนียลไม่อยู่ ไม่นะกูต้องจ่าย บาย Oh no! Oh no, let's guy. กูเล่นมาแทบยี่สิบนาทีเพื่อนแม่งยิงแดเนียล กูตายเป็นรายต่อไปแน่ กูตายเป็นรายสุดท้าย